เกาหลีใต้ที่การทำศัลยกรรมคือเรื่องธรรมดา เวลาพูดถึงเกาหลีใต้ หลายคนคงนึกถึง K-POP ไอดอลสวยหล่อ หรือนักแสดงซีรีส์หน้าตาดี จนบางคนอาจสงสัยว่าทำไมคนเกาหลีถึงดูดีเกือบทุกคน คำตอบหนึ่งก็คือ ศัลยกรรม ที่เกาหลีใต้ การทำศัลยกรรมไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่เป็นเรื่องปกติในสังคมที่ใครๆ ก็ยอมรับได้ ตัวอย่างที่น่าสนใจ บางครอบครัวถึงขั้นให้ศัลยกรรมเป็นของขวัญวันจบการศึกษา เช่น ทำตาสองชั้น หรือปรับจมูกเล็กน้อยเพื่อเสริมความมั่นใจ ในกรุงโซลมีถนนศัลยกรรมอย่างกังนัมที่มีคลินิกเรียงรายเป็นร้อยๆ แห่ง การโฆษณาศัลยกรรมเห็นได้ทั่วไป ทั้งบนรถไฟฟ้า ใบปลิว หรือแม้กระทั่งป้ายบิลบอร์ดขนาดใหญ่ ประโยชน์ที่มาพร้อมกับการทำศัลยกรรม 1. เสริมความมั่นใจในการเรียน การทำงาน และการเข้าสังคม 2. เป็นอุตสาหกรรมสร้างรายได้มหาศาลให้ประเทศ ดึงดูดชาวต่างชาติมาทัวร์ศัลยกรรม 3. เปลี่ยนทัศนคติเรื่องความงาม จากที่เคยถูกมองเป็นเรื่องลับๆ กลายเป็นเรื่องเปิดเผยได้อย่างสบายใจ แต่น่าสนใจคือ สิ่งนี้สะท้อนว่า เกาหลีใต้ให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ภายนอกอย่างมาก เพราะในสังคมที่แข่งขันสูง การดูดีอาจกลายเป็นแต้มต่อในชีวิตจริง พูดง่ายๆ ก็คือ ในเกาหลีใต้ การทำศัลยกรรมไม่ใช่แค่เปลี่ยนรูปร่าง หน้าตา แต่เปลี่ยนโอกาสในชีวิตได้จริงๆ